เจ้าเอ้เจ้า
ไปฝ่าตีซะกูไม่กล้าทั้งหน่อยอ่ะ อยู่เดียวไงเพิ่นแก่งอย่างก็จัดนี่มันมีอันมือกล้ามือไปพงอ่ะ
หน้าบาดเดียวบันนี้บันดอกพอตัวเสินถึงอ่อยลำงามปองหาง ในอ่างกว่างเบาจอมเนี่ยคือหล่อนจดเตียนที่โง่ควายไปเขาแหลมปอมจังยังโยและกินยาที่เขาอาซบไว้ตาพอเล่ได้กันว่าเจ้ามันว่ากาเลซ่อมไปในซ่อมจากปัดอยากอยู่เสียดซ้ำเอาก็กุยก็กุกปลูกย้ายมีลายถึงเล็บผู้เคอเลินยาวจำมันงอนงอเฝ้าหิมนำซ้ำเติมแป้งเทง
กล้าสร้างเลย
หน้าบาดเดียววันนี้ตาวันเตียวเมงเมงเลเจโจกันยังไปเติมได้อาบน้ำก็โจอาบลอยเติมยิ่งยงใจสำลุมโตและปัดเป่าก็กะปันคำใจเข้าใจลูกขึ้นสู่ลูกกับหลาน อาหารกุยมกไฟน้องมัก กันว่าอายหักน้องก็โจอยู่ 2-3 ปี กันไข่กินดีนี่เป็ดไก่มีเฮาก้อยเลงเต้อปันคำปีหนาวขาเก่งตี้หือหนูตื่นไล่ลาย ใจข้าลูลูกปังก็แปลงใหม่
สังเสียวไก่
หน้าบาดเดียววันนี้เฮาก็แฮมไก่ดอยคู่มือ ขึ้นก็กินองค์กับขา เลือกะโหเลตาป้อมตับไตและก้อยโง่ กันว่าปันคำปีมโลโดยเรื่องนี้ แต่โจหน่อยเกี่ยวไปแอวเมืองอาใด กันแต่โจเสียงไปเมืองไทยนางขึ้นหมอขี้การถล้อ กะติโจนักไปกาเมืองหอนางขึ้นโกหอเตียวเลือง กันว่าปีแต่โจเสียงไปเจงเจิงเจงงาย ไปตึงมาอู่กำโยนเหมือนตาหยาบ น้องอีแก้วก็เปิ้นตาบเอาเงิน หน้าบาดเดียววันนี้กันเล่าละตาเมื่อเมืองขึ้น กะบ่มีแล้วครับ ก็เปิ้นได้ตักนึกว่าบินโจร ที่กะโจเอาปีไปอยู่เทงโซน แล้วเกิกเต้าเกิกเดปอเฒ่า ก้อยก้อยขับกินเหล้าคู่มืออันเจเขากว้าง เต้าผิวแดงไว้สร้างหาง เบาหูต่างมอย
เขาบอก
หน้าบัดเดียววันนี้ก้อยก้อยอู่พี่น้องกลางแจงเลินตาดเฮินงามกว่างลังลงแล้วจอด ก็ไปบอกจางห้องเมียจางขับไตยองนาบุญขับทุ่มทองมาโจปันคำอายปีขึ้นบัดนี้โจเอาหลาโตให้ไปนอนหลินตูบจำตีเห็ดเมื่อนาปาคำเฮและถูกมองไปปีนจะตีได้เปยินให้สางตั้งเมาเสว่าปินคอกเดียวกันเข่าโค้งเล็กก็ไปหลาตาพองเข่าโค้งต้องก็ไปเสียงจักมังเข่าคอกจางใครเอาสิวลุงจู
กูยิงขนาดนี้จับได้ไหนอยู่แล้ว กูยิงขนาดนี้กูจ้าขนาดนี้จับแล้ว
หน้าบัดเดียววันนี้แปลงปันติบสู้บูก็กะปีบะเอาเลยอีหลาปีของเสียงขับกาเลอน้องลงแหลมหลาไอนาโกพุ่งเดี๋ยวเปิ้นมาจกลุงปีใจปันปีขึ้นไปบอกนางมาครับก่อเดี๋ยวบุญกามจ่อจอยกำมาตะหือลืมลูกโพควันเกี่ยวซ่อนเฮยปันคำกันว่าปีตะเอาไตลงแหลมใส่ใจเจ้าก็เสียงปีใส่ใจ นางก้อยไปหนาวปูนเตี่ยมใส่ใบ ก้อยไปขัดใจอย่างโพนางเลมาแอบปี
เหนื่อยตาปีเลยใช่ไหมมวนมวย
หน้าบัดเดียววันนี้เด็กตีหลาขะคอยปินกาขะกุนเก่าไตยองเอามาขับจอมกันนี่เตวันยังเจ้าหนุ่มเก๋เถ่าไปซ้ำปอกวายหานอนเด็กอ่อนจอนก็กะฟุ้งหมูกุนกินเหล่าก็กะเจ้ากับน้องยอดอ่อนปันคำมาแอบกันเป็นกับพี่น้องยังคำและคุณเก่ากันว่าวันลุงแจงพุกเจ้าตะปอกวายหาเมืองปันคำปีและบ่เยิ่มจิกใจมาตีทกตีนไปและอยู่ตั้งมอนลาน ออกจากบ้านลูกนี้ ก็กระไดหุ้มไฟเตียวตางวางโตขึ้นดอยจันหน่อยซอกออกจากหอยดุงไม่ขึ้นเลียเตียวผายป่าดุงจิกใจสูงอายตกยันลำบากตกหยาบอายปันน้อยขาเบาพอดี
ก็มวนตีโน่
แต่มันก็ข้าดิบมวน
ก็ใครป้าหยางมวน
หน้าบัดเดียววันนี้ก็เป็นคุ้มแลขี้หมุนมองเมื่อเสา คอกับเกี่ยวดูเก่าและปินตาเล่าปานเมงามน้องนางบุญและนางแลบ มีเตโดยลดหน่อยเขาอยู่กองกองก็เอาไตยองหน่อยปันคำเลยไปสูงลงแหลมน้องอีเกี่ยวนี่ขาหลาแกนแข็ง ใจเลอเฮียงเหมือนปีใจปันนี่ขอขำไปจะใจ
หมดอีกแล้วเนาะ
ขายแก้วแถมนี้เอแถม
ไปเก้าคือขาหน่อยขาดี
หน้าบัดเดียววันนี้นั่งอยู่ไก่แอปปีไอ้สักเสหาแสงขึ้นว่าวังปึงนำก็โจใจไหลวังปึงไฟกองลงก็หาโจใจใหม่ วังปึงสอมดอกไม้ก็อีเกี่ยวเบาเอาเกี่ยวซ่อนเฮยกุนบองพี่เฮยเสว่าปีปินลูกเอแดงนี่เจป้าก็ได้ไม่ใจน้องประจางขับลุ่มโป่งสำอันโตใจลงนี่เปรียบเต็มตินเขาเดี๋ยวเจ้าลักปีลงเล่มหลาและสิตีเอาใจ กำนี้นามาก็ได้ไม้สอโนแอบเจ้าสังอีเกี่ยวลูกเก่าตาปิกปินทำไปและตาทำใจหน่อยปันคำไปแถมเกินปี
เดี๋ยวเขาไปเผากันหนีมือเราเชื่อ
หน้าบัดเดียววันนี้ไอ้กี้แล้วและตกหลาเติมเดิมเขามาขับเยิ่มกันตีกลางแก่นเลินพ่อแม่เจ้าเนื้อเหงาดอกไม้ปีมาจุเสียงได้ยากาน้องเจ็บอกปันคำปีขึ้นจำน้องไปยกกลุ่มไก่ยากาเจ็บสองไผ่ขางไอ้ขึ้นจำหลักไปยกสองแมวเจ็บสองเอวและย้อนลุงและสองขางนมานั่งถ่าไอ้งำจ้างก็สีเตอเบาหัน
คู่สอนก็ใช่ว่าแข็งหาย อันเดียวตัวยา กลุ่มเมียกับสุขภาพ
หน้าบัดเดียววันนี้ใจปันเต้าดอนใสพี่ยกออกพี่มาครับบอกต่างยำเจ้า
เขียนเลย
ลาตะปีกปินทำไปและตีจัดไข่ปุ่นเคอเลินแล้วจอด ยามเมื่อเจ้าเลินนี้จักสั่งก่อแปงเลินสุขเสินใจและก่อแปงเติกบานเบาเกิกหยันกำแล้วใส่สองมุนงามคดโซลอยต้องเลยใส่สีแค่เลินไว้เจหุ่นไต่นี่เอาฝากปันไพ เจหุ่นเนอนี่เอาฝากยันใด วันตกความป้าจึงเลยวันออกสีขอบเจียงแดงซ้ำไอ้จังเอาฝากปันไพ น้องรักไอ้จังเอาฝากบุญใด แต่เมื่อปฏิไทยเติกเลินเอาไก่ดำมาไทยที่เป็นสิ่งเสียนใด เอาไก่ปอนมาไทยที่เป็นสิ่งโยใด เป็นเสียนใดและแต่ปืนเมื่อเก่า มุนละตั้งเตเก่าจะเป็นสิ่งเสียนได้นะที่ทำใจเต่าปันคำสะอีน้อย หน้าบัดเดียววันนี้ควายปอนนั่นจะเป็นแหงควายไผ่ควายดำนั่นและเป็นแหงควายไผ่ไผ่เอามากำซุ้มปานเตโกไทยใส่งอนนี่ไผ่จองมาแป้งควายปอนเดียงนี่ไผ่แต่งเอามากำ จึกปัดปลอมสองข้างนี่ไผ่แต่งซ้อนกุนเอกลงนั่นไผ่แต่งซ้อนกุนเอกหน่อยหน่อยไผ่แต่งซ้อนกุนนิ่งน้องเลี้ยวเล่มยาใสดังไผ่เอามากำซุ้มปานเลในโลกกันว่าใดไทยเลี้ยวขี่ไทยนั่นและไปฝากแทนใด กันว่าเตึกเลินเจ้าเฮินนี้หงไปวันตก และเป็นสิ่งเสียนใดกันว่าเตึกเฮินหงไปวันออกมุนละตั้งเตเก่าและเป็นสิ่งเสียนใด หงกลางครึ่งและสูงกลางครึ่งอันนี้ดูเป็นเสียนใดและแต่พื้นมือเก่าเงาดอกไม้พอจังขับไล่คู่นางเสได้เอาโตเข้าไปจูและเตะกอด หน้าบัดเดียววันนี้จะเมื่อเจ้าเลื่อนนี้จักสั่งก่อแปลงเลื่อนตีปกเสาเลื่อนอันนี้ดูกันว่าใจตาเจ้าเลื่อนนี้ตกเลื่อนมุนหน่อยนี่เป็นสิ่งเสียนใดกันว่าใจตาเจ้าเลื่อนนี้กันตกเลื่อนมุนลงนี่เป็นสิ่งโยใด กันตกโหตำดังนี่เป็นสิ่งเสียนใดกันตกโหตำโตนี่เป็นสิ่งโยใดกันตกโหโตแตนเกี่ยวนี่เป็นสิ่งเสียนใดกันว่าตกหามลงและหมู่จุ่มหามหน่อยมุนละตั้งเตเก่าและเป็นสิ่งเสียนใดพี่ก็จะเลยใครสอนโตและเป็นห้องน้องกับอายประจังขับไตยองยอดบุญป้อนเปียปินซ่อง พี่ก็อู่ปันน้องแม่จังขับเลี่ยมซ้อนมาเดี๋ยวคุณป้อนน้องทำใจเสียงยาง หน้าบัดเดียววันนี้ตามทางน้องเลอายออกก้อยปีกปินทำไป อันใดปินอันใดตกอีนางทำอาย ไอสินเล็บโตะไหมน้องเจว่าปุ่มปุกใดตีนใด ไผอมากำสุมปานเตโกห้องหลอตั้งมีไว้และสังหลอในมันโหตาเสงอันนี้ดูไผแป้งปินและมากำสุมปานเลในโลกพี่ก็ยกออกตั้งว่าซ้ำจับลำหืนกองมันนี่เก่งไข่น้องใจยองนางก้อยถามปี หน้าบัดเดียววันนี้ไอ้กี้แล้วขึ้นจะดูเล่นแทบไหมปีนี้ว่าอันใดจ้าอันใดเพกเสียงเมียงวังเสียงขับกว่างเหมือนวางขวางดุงขับก็บ่มีตีพิษเละลุงปฏิเจ้าคุณนายเปิ้นจัดโลนางโฟอูเอฟเต้าก็กะอายนายเนงน้องหลักอายเปิ้เมื่อเย็นไว้แรงกันว่าปีที่หักไตลงแหลมอันซื้อก็แล้วเกี่ยวสีตอนก็กะอายเบาเอามาจูเสียงใจกว้างเลยมาอูยองแกงจึงเถ่าถ้าน้องเลาะขมใจปีตาเลวไปเพียวมอนปูเขียวจะตาเลวตึงคัน ไปหอดป่าหมันตีตุงจะตะควักมือเอา หน้าบาดเดียววันนี้อินเล้าหน่อยปันคำเลยตัวปีหุ่นจากหนีไปแล้วหน้าปิกปินทำเมอใส่เคอหลักแปลงกันเฮาและตีไปอยู่ในลืมใด ให้พี่น้องจะไปอยู่ในหันเกี่ยวซ่อนเถยเลยแม่อ่อนนวลคำอันยอดบุญปันปอจุ่มลงตึงหมู่จุ่มลูกเต่ากันว่าข้าคุณเก่าไปฝ่ายเมืองหุ่มวันพุกแจงลูกเจ้าตะปัดวายหาตังยอดบุญปันตึงหมู่หญิงหมู่ใจพ่อแม่เจ้าและที่เขาลดหน่อยเลี้ยวกว่าเมืองยองกันขยันจัดลังกันนี่ก็คัดซ่องผ่ามาเลยหนอเมอ่อนโนนคำพี่เอ้ยกันขยันจัดหนาด้วยกันแล้วก็เอาเวียนเยงหา หน้าบาดเดียววันนี้เมนี่อยู่เมือง12ปันนาจัดอยู่สุขบินดีมันเกิดเวียงติบกว่างได้อยู่บ้านดุกนี่จินเข่าปอเบาหันหน้าจินปูเลป้าปอมหันเมนำ ใจใจจำกำเหมือนตู้ข่อยแม่จังขับไตยองไตลงเลี้ยงนี่ตกขี้พานปันได้นี่ตึงโจได้นั่งไข่กะพักพูด หน้าบัดเดียววันนี้มาจุดย่อนโพยองขึ้นจากไข่หนอกับตองมอนไปกองนี่เอาผู้จำก็ไฟกันว่าไผมีสื่อเตียวเห็นหังไงเลยขอเกยโพนางเปียงปันติดตาบางก็ติปอกวายเมืองยองปังกันว่าโพปล่อยข่อยบินลังลงแหลมน้องอีเกี่ยวก้อยมาอยู่ปันนานา ก็ยัง นี่ยาเลว